สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน Hello everyone ลองทายสิคะว่าวันนี้คุณครูน้ำใจอยู่ที่ไหน คุณครูน้ำใจอยู่ที่ไหนเอ่ย งงแล้วสิ วันนี้คุณครูน้ำใจมาเที่ยวที่สวนหลวงร.9นะคะ ลูกสะใภ้พามาพอดีเพื่อนเข้ามาจากต่างจังหวัด ก็เลยชวนแม่มาเที่ยวสวนหลวงร.9นะคะ ออกจากบ้านมา ก็มืดครึ้มมาก็ใจไม่ดีว่ากลัวจะโดนฝนนะคะ แต่มาถึงนี่แดดเปรี้ยงเลยค่ะ แต่ก้อนเมฆก็สวยนะคะ ดูท้องฟ้าก้อนเมฆสวยเชียว เดี๋ยวคุณครูจะเดินจากจุดนี้นะคะ ไปถึงด้านหน้า ของที่เราเห็นเนี่ยนะคะว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ ครูก็จะเดินแล้วก็ถ่าย บรรยากาศ ระหว่างทางให้ชมด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะดูต้นไม้ไปด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ เดินไปตาม แนวต้นมะพร้าว สนามหญ้าเขาเขียวเขียวนะคะ สนามหญ้าเขาเขียวจังเลย นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก แต่ก็มีคนมาเที่ยวน้อยอยู่นะคะ มีคนมาเที่ยวน้อยอยู่ นะคะเดี๋ยวครูจะต้องขึ้น สะพานนะคะ พอดีมี <laughs> คนเข้ามาถ่ายรูปเราก็ต้อง หลบๆหน่อย <laughs> หลบๆไม่ให้เจอคน <laughs> กลุ้มใจกับกฎหมายใหม่เนาะ กลุ้มใจกับกฎหมายใหม่ เวลาถ่ายก็ต้องไม่ให้ มีหน้าคนอื่นเข้ามา อยู่ในเฟรมของเราด้วย นะคะ แต่ก่อนมุมนี้สวยนะคะ เวลามีงานที เขาก็จะจัดมุมนี้ สวยใช่ ถ้าเดินตรงไปทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นสนามลู่วิ่งนะคะเป็นสนามที่เขาทำกิจกรรม เวลามีดนตรีหรือมี การจัดงานเนี่ยเขาจะไปทางมุมนี้แหละค่ะ นะคะ คุณครูก็ถือร่มกลางไปด้วย แดดร้อนค่ะ นะคะนี่บรรยากาศสวนหลวงร.9หลังจากฝนตกแล้วก็เป็นไงคะ โอ้โหร่มรื่นดีจังเลยเขียวขจีไปหมด นะคะ รู้สึก มะพร้าวเยอะเนาะ มะพร้าวเยอะ ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะอยู่ นะคะ ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะอยู่ มีเรือไหมยังมีเรือนี่ไงมีเรือ มีเรือ ดูนะคะเขามีเรือเป็ด มีเรือเป็ดมีเรือเป็ดไปดูใกล้ๆ ให้ผู้ที่มาเที่ยวนะคะ ได้นั่งเรือเป็ด <laughs> ได้นั่งเรือเป็ดถีบไปเรื่อยๆสนุกสนานเด็กๆชอบค่ะ ผู้ใหญ่ก็ชอบเนี่ย เรือเป็ดก็ยังมีเหมือนเดิมคุณครูไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ย นะคะตั้งแต่ไปอยู่สมุทรปราการ ไปอยู่สมุทรปราการก็7 ปีเนาะ แล้วก็ครูก็จากบางนาไป7 ปี8 ปีได้แล้วล่ะนะคะ 7-8 ปีได้ละ นะคะ เนี่ยจุดที่เขา บริการ ให้ขายบัตรขายตั๋วให้คน ลงไปเช่าเรือนะคะ เช่าเรือถีบ นะคะเล่น ครูก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นเขียวขจี นะคะ อันนี้คุณครูถ่ายกล้องหลังเนาะ ค่ะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ นี่เขาต่อเติมมีการต่อเติมที่ริมน้ำ นะคะสวยเนาะ ยังสวยอยู่ 8-9 ปีได้ที่ไม่ได้มาเที่ยวเลย แต่ก่อนสวนหลวงร.9เนี่ยจะเป็นสถานที่คุณครูน้ำใจมาออกกำลังกาย นะคะ มาออกกำลังกายประจำ นะคะขับรถมาแป๊บเดียว ก็มาวิ่งออกกำลังกายดูต้น Forget Me Not ค่ะ สวยนะ สีม่วงเป็นสีที่ครูชอบ นะคะ ดูดอกกันหน่อย Forget Me Not สวยจัง กลุ่มนู้นก็จะเป็นดอก แพงพวยเนาะ แพงพวยเลยไปก็จะเป็น ดอก ต้นดอก ลีลาวดี นะคะ หลานชายเดินนำหน้าไปริ้วๆละ <laughs> ลีลาวดีก็ยังอยู่เยอะ แพงพวย สวนยอม ครับ ครับผม คุณหลานเรียกแล้วค่ะ ครับ เห็นแล้วลูก ย่ากำลังเดินไป ย่ากำลังเดินไป ครับ เดี๋ยวย่าถ่ายรูปตรงนี้หน่อย โอเค ครับ หลาน ลูกสะใภ้เพื่อนลูกสะใภ้ มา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  มามามา
นี่คือง่ายเงินหรือยังเหรอ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเฮเดสวัสดีครับ
อยู่ใครอยู่ใกล้
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชม
เฮเดครับ
สวัสดีครับ
เฮเดมากับคุณย่าครับ
ทำไมมากับคุณย่า
ครับเฮเดมาเที่ยวสวนหลวงร.9
ครับ
กับคุณย่า โอ้โหแดดเปรี้ยงเลยค่ะ โอ้ยแดดเปรี้ยงเลย นะคะ แดดเปรี้ยงเลย ครับ ครับ เดินมาถึงบริเวณด้านหน้าแล้วนะคะ เฮเด เฮเดครับรอย่าด้วย แตนถ่ายรูปให้แม่หน่อย แตน <laughs> ให้แม่เข้ากล้องหน่อยไม่ใช่ เอาแม่เข้ากล้องหน่อย อันนี้กล้องหลังนะ ถือ ให้แม่อยู่ในกล้องหน่อย
แล้วแม่พักหรือยัง
ยังเนี่ยจะพักตอนนี้ละ โอเค เห็นแม่ยัง แม่อยู่ใน อยู่แล้วใช่ไหม <laughs> คุณน้ำใจ คุณน้ำใจก็เดินมา หลายนาทีแล้วนะคะเนี่ย ขณะนี้เรา มาอยู่บริเวณ ใจกลางของ สวนหลวงร.9ค่ะนะคะ เฮเดมากับย่าเดินกับย่ามาให้แม่เขาถ่าย มากับหลาน <laughs> มากับหลานพาหลานเที่ยว นะคะพาหลานเที่ยว เข้ากล้องไหม <laughs> เข้ากล้องก็มานะ โอเค ก็ยังเหมือนเดิมเนาะไม่ได้มาต้อง 7-8 ปี จะ 9 ปีแล้วมั้ง ก็ยังเหมือนเดิม เขียวขจีแต่ดอกไม้น้อยไปหน่อย มันไม่ใช่เทศกาลเขานะถ้าถึง เดือนธันวานี่เขาจะจัดดอกไม้สวยมาก โอเคค่ะ คุณน้ำใจก็ขอยุติวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสำหรับวัน เสาร์นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมแล้ว บ๊ายบายค่ะ